จากงานหลองรัฐสู่งานเหลิม หลังจากประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครอง และมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ในปีพุทธศักราช 2476 รัฐบาลจัดให้มีรัฐธรรมนูญจำลองขึ้น เพื่อมอบให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นำไปประดิษฐานณศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด นายจังจริงจิต ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของจังหวัดตรัง ได้นำรัฐธรรมนูญมายังจังหวัดตรัง ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2476 ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในสมัยนั้น คือพระสาครบุรานุรักษ์ หรือนายปริกสุวรรณานนท์ ได้จัดขบวนข้าราชการนักเรียนพ่อค้าประชาชนไปต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ แล้วนำมาประดิษฐานไว้หน้าศาลากลางจังหวัดตรัง และจัดงานเฉลิมฉลองขึ้น3 วัน 3 คืน โดยในงานดังกล่าว จัดให้มีมหรสพพื้นบ้านภาคใต้หลากหลายชนิดเช่นหนังตะลุงมโนราลิเกปา ซึ่งประชาชนให้ความสนใจมาเที่ยวงานในครั้งนั้นเป็นจำนวนมาก การจัดงานได้กระทำต่อเนื่องกันทุกปี มีการเพิ่มจำนวนวันจัดงานจาก3 วันเป็น5 วัน 7 วันและ10 วันเป็นลำดับ พุทธศักราช 2484 ถึง 2488 เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา จังหวัดจึงงดการจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2489 เมื่อสงครามสงบลง และเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในสมัยนั้นคือนายศักดิ์ไทยวัฒน์ ร่วมกับข้าราชการและผู้นำประชาชนในจังหวัด ฟื้นฟูงานฉลองรัฐธรรมนูญขึ้นอีกครั้ง โดยเปลี่ยนชื่อมาเป็น งานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานฉลองรัฐธรรมนูญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนในจังหวัด และแสดงออกถึงความจงรักภักดี จึงให้เริ่มจัดงานวันแรกในวันที่ 5 ธันวาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมเวลา 10 วัน 10 คืน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2524 ได้ย้ายสถานที่จัดงานจากบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด ไปยังสนามกีฬาบ้านท้ายพรุ หรือสนามกีฬากลางเทศบาลในปัจจุบัน และในปีพุทธศักราช 2527 จึงได้ย้ายการจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษามายังศาลากลางจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง งานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานฉลองรัฐธรรมนูญ แม้จะเปลี่ยนชื่อหลายครั้ง เช่น งานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานกาชาดจังหวัตรัง งานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานประจำปีจังหวัตรัง ชาวตรังก็ยังคงเรียกสั้นๆว่า งานหลองรัฐหรืองานเหลิม ซึ่งจัดเป็นงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดในจังหวัตรัง ชาวตรังทุกเพศทุกวัยต่างก็มาเที่ยวกันอย่างคับคั่งล้นหลามทุกปี และหากการจัดงานอื่นใดที่มีคนจำนวนมาก จะใช้คำพูดเปรียบเทียบว่า คนเหมือนงานหลองรัฐหรือคนเหมือนงานเหลิม และการจัดงานใด ที่มีการประดับประดาไฟสว่างไสวสวยงามเป็นบริเวณกว้างก็จะพูดว่าแจ้งเหมือนงานเหลิม จากความสำเร็จในการจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานประจำปีของจังหวัด จนมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ทั้งในจังหวัตรังและจังหวัดใกล้เคียง จึงทำให้มีผู้มาเที่ยวชมงานในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อการจราจรที่แออัดในตัวเมือง เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวในปีพุทธศักราช 2541 จังหวัดจึงได้ย้ายการจัดงานมายังสนามกีฬาทุ่งแจ้งจนถึงปัจจุบันสำหรับในปีนี้ซึ่งเป็นปีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2550 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัตรังจึงได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี โดยมีกิจกรรมที่สำคัญมากมายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวตรังและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสืบไป